Omsin And Dad Channel วันนี้พ่อ พาติดตะแกรงกันหนูของรถกระบะ nissan navara ตะแกรงไอ้หนูช่องแอร์ลมเข้าลมเข้าแอร์ที่อารมณ์จากภายนอกมันจะอยู่ฝั่งคนนั่งข้างนะ อันดับแรกนะครับ ตัวปิด รางกระจกเนี่ย มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ ไล่ไปเลยเนี่ย อันนี้พ่อถอดแล้ว นู่นไปถึงฝั่งคนขับเลย แกะไม่ยากใช้ปากแบน งัดขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมาสุดแล้วก็มือดึงขึ้นเลยนี่ เป็นแค่กิ๊บล็อกอย่างนี้ แล้วก็มาแกะตัวข้างด้วย จาก ทั้งสองฝั่งมันจะมีตัวนี้ให้ออกจาก จากไอ้นี่ กดลงไปกิ๊บล็อกเหมือนกันลงไปแล้วก็ออก ให้ออกจากไอ้แผงข้างประตูเนี่ยจะได้ดึงอันนี้ออกได้ง่ายๆโอเค แล้วก็สไลด์ลงมาเลย นี่ฝั่งคนขับก็มีฝั่งด้านคนขับก็มีกิ๊บล็อกที่ยึดกับไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยกระจกนะกระจกหน้า ให้เอาออก บีบกิ๊บล็อกแล้วก็ดึงออกมาเลยไอ้อันนี้ก็สไลด์ออกมา กิ๊บล็อกตัว บังรางน้ำรางกระจกมีมีเก้าตัวไล่ไปเลย ข้างหน้ามีแค่นี้แหละ แล้วก็ ก็ถอดก้านปัดน้ำฝนฝั่งฝั่งขวา ฝั่งอันนี้ อันนี้อันเดียว อันฝั่งเล็กเนี่ย ฝั่งที่อยู่ด้านคนนั่งเนี่ย เอาปากแบนงัดตัวครอบออกก่อนนะ นี่เอาไขควงปากแบนงัดตัวครอบออกก่อน อันตัวครอบออกแล้วใช้บล็อกเบอร์สิบสี่ หมุนออกเลย แบบนี้แบบนี้บล็อกแบบนี้ หมุนออกแล้วก็ หมุนออกปุ๊บก็ดึงไอ้นี่ขึ้นมาได้โดยตรงเลย หมุน น็อต ตัวเมียออกแล้วก็ดึงก้านปัดน้ำฝนขึ้นมา สามารถจะสามารถขยับอันนี้ได้ ไอ้รางบังน้ำฝนเนี่ย รางบังกระจกเนี่ย นี่ตะแกรง ร้อยหรือสองร้อยไม่รู้จำไม่ได้ มาพร้อมขายึดนะ แล้วก็มี น็อตตัวผู้แล้วก็น็อตตัวเมีย ใส่เข้าไปตรงรูนี้ครับผม ใส่เข้าไป ถอด อันนี้ออก บังกระจกรางน้ำออกบังรางน้ำออกนี่ ตัวช่องลมเข้า ตัวนี้เป็นเป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นพลาสติก พลาสติกแข็งนะแต่ว่าหนูกัดได้ กัดได้แน่นอนครับเข้าไปอยู่ในตู้แอร์ แล้วก็ เอาตัวนี้ปิดเข้าไป เอาตัวนี้ปิดเข้าไปอย่างนี้ มาพร้อมกับ ที่ยึด ของรถเลยนะแล้วก็เสียบน็อต ตัวผู้ตัวเมียใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่น ปิดมันก็พอดีช่องเลยเนี่ย เป็นตะแกรงกันพอดีช่อง ปิดเสร็จแล้วก็ยึดตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไป แล้วก็ใส่ขาปัดน้ำฝน เข้าไปข้างหนึ่งคืนแล้วก็ประกอบร่าง เป็นที่เรียบร้อย